5 สิ่งที่ผู้หญิงมีแล้วผู้ชายจะติดหนึบเลย จริงๆ มันก็คือ personality นั่นแหละ แต่ว่ามันควรจะมีอะไรบ้าง ดังนั้นสูตรผสมของการที่ใครอยู่กับเราสักคน แล้วก็เห็นว่าเราเนี่ยมีเสน่ห์เหลือเกิน และไม่อยากจะไปคุยกับใครคนอื่นอีกแล้ว ข้อแรกคืออะไรในตำราเขาใช้คำว่า playfulness playfulness ก็คือจริง ๆ ก็คือความขี้เล่น แต่ไม่ใช่ตลอดเวลา แต่ในบางโอกาสถ้าอยู่กันแบบปกติปกติแล้วถ้าเกิดว่าคุณสามารถจะแหย่ให้คนหัวเราะได้ เวลาเครียดๆคุณสามารถไปแบบล้อเล่นเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรแบบนี้นะฮะทำให้บรรยากาศมันคลี่คลาย อันนี้คนจะติดคุณ ผมยกตัวอย่างเช่น ผมมีรุ่นน้องอยู่คนหนึ่งนะครับที่เวลาไปไหนเนี่ยนะครับเป็นคนที่เราจะพาไปด้วยตลอดเวลา เพราะว่าอะไรรู้ไหมไม่ว่าจะแบบตื่นตี 5ไปทำบุญแบบขึ้นแบบพระธาตุอินแขวนลำบากอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าเกิดว่าไปเองเนี่ยรับประกันว่าเหนื่อยแทบขาดใจ แต่พอมีคนนี้ไปด้วยเมื่อไหร่ปุ๊บปรากฏว่าบรรยากาศแม้กระทั่งแหกขี้ตาตื่นตี 5มันนั่งรถสองแถวปุเลงปุเลงเนี่ยเขาสามารถพูดแล้วก็ energy เขาทำให้มันสนุกได้ โดยใช้ความลำบากของนั้นแหละมาแซวคนนั้นคนนี้นู่นนี่นั่นแล้วคนก็หัวเราะครื้นเครงไปเรื่อยจนกลายเป็นขวัญใจของทุกคน อันนี้แหละคือความ playfulness แต่คุณไม่ต้องขนาดนั้น ถ้าเกิดทำไม่เป็น แต่ใครที่อยู่กับคุณแล้วรู้สึกว่าคุณสามารถล้อเล่นขี้เล่นได้ในเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับเหมือนไงเดียด้วยน้ำเสียงด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับดูแล้วมันก็จะเพลิดเพลินแล้วมันก็จะอยากเรียกว่าอยากอยู่ด้วย อันนี้อย่างแรกเลย playfulness อย่างที่ 2 ความเซ็กซี่ไอ้ความเซ็กซี่เนี่ยคุณจะไปแปลผิดนะบางทีไปดูไอ้คลิปตามนั่นทุกอย่างแบบนั่งทำปากเพเยอะอะไรแบบนี้ มีเพลงดุ้งดิ่งดุ้งดิ่ง อันนี้มันก็ไม่ใช่ความเซ็กซี่แบบนั้นนะฮะความเซ็กซี่ในตรงนี้มันหมายถึงว่ามันออกมาจาก charisma หรือออกมาจากตัวคุณนะครับและทิปของมันอีกอย่างหนึ่งอ่ะความเซ็กซี่จริง ๆ แล้วอ่ะผู้ชายชอบเวลาผู้หญิงเผลอๆพอเผลอๆปุ๊บแล้วอาจจะแบบด้วยการแต่งเนื้อแต่งตัวอะไรเล็ก ๆ น้อยๆนะครับแล้วก็เปิดนิดเปิดหน่อยอะไรๆแล้วก็ก้มๆเงยๆบ้างเห็นอะไรวับๆแวมๆเนี่ยผู้ชายจะมองว่าเซ็กซี่แต่ถ้าตั้งใจมาแบบนั่นเป็นเรื่องเป็นราวเลยเนี่ยอาจจะหลายคนอาจจะมองว่าไม่ใช่ อันนี้ถ้าเกิดเป็นในทาง clubgig คุณลองไปเรียนไอ้ flirting bible หรือคัมภีร์เสน่ห์นะครับจะบอกเรื่องตรงนี้ไว้หมดนะครับว่าความเซ็กซี่จริง ๆ แล้วเนี่ยมันต้องออกมาในมิติไหนในมุมไหนบ้าง 9 คลาส 9 ชั่วโมงลองไปเรียนดู เชื่อไหมว่าใน Google เนี่ยนะครับคำที่ผู้ชาย search เยอะนะครับผมไม่มั่นใจว่าเป็นอันลำดับหนึ่งหรือเปล่านะ แต่1ใน 3 ติดแน่นอนคือคำว่าแอบถ่าย เคยมีใครไปทำสถิติเอาไว้ นั่นแสดงว่าผู้ชายชอบมองผู้หญิง แล้วก็มองความเซ็กซี่เนี้ยเวลาเขาไม่ตั้งใจหรือเวลาเผลอน่าลองแอบใส่เข้าไปในตัวเองดู ข้อที่ 3 ครับ fulfillment อยู่กับใครสักคนแล้วมันต้องรู้สึก fulfill หรือเติมเต็มอารมณ์เราได้ ไม่ใช่นั่งจี้บี้กันอยู่ไหนทำอะไรส่ง GPS มาสิเธออยู่กับใครวันนี้เอา list มานั่งเช็ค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 อ๋อวันนี้รอดไปนะมึงนะฮะทุกอย่างเป็นไปตามกฎกติกาหรืออะไรที่ตั้งไว้เอานี้รอดไปอีกหนึ่งวันพรุ่งนี้มาเอาเรื่องต่อ ไม่ใช่ fulfillment ไม่ใช่การเติมเต็มสองคนอยู่มันต้องรู้สึก fulfill กันและกัน ในด้านความคิดอารมณ์ จิตใจ 3 อย่างนั่งกันอยู่แล้วบางทีไม่ต้องทำอะไรหรอกนั่งดูหนังดู Netflix ดูละครอะไรนอนพิงกันอะไรกันแต่มันรู้สึกมันเต็มอิ่มอ่ะมันนี้มันโอเคเวลาเรามีเรื่องรู้สึกว่าใจมันหวงหวงเดือดเนื้อร้อนใจพอมาเจอแฟนได้ปรับทุกข์ได้พูดคุยได้ระบายอะไรกันแล้วมันรู้สึกว่ามันอิ่มมันเต็มอันนี้โอเคเป็นให้กันได้หรือเปล่าถ้าคุณเป็นได้เขาก็จะติดคุณนะครับอันนี้ข้อที่3ข้อที่4ครับ independent independent นี่ก็คือว่าคุณไม่ขึ้นอยู่กับผู้ชายหรือว่าติดจนเกินไปคุณก็มีชีวิตของคุณเองไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่มีกลุ่มเพื่อนฝูงของตัวเองอะไรของตัวเองอะไรแบบนี้นะครับมันก็รู้สึกว่าไม่โหลดไม่หนักแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มนุษย์แล้วกันมนุษย์มีคนหนึ่งคนมานั่งรอเราอยู่ตลอดเวลานะครับไม่ว่าจะกินข้าวจะดูหนังจะฟังเพลงจะอาบน้ำจะนอนจะหลับตามีคนหนึ่งคนมานั่งรอเราอยู่ตลอดเวลาและตลอดกาลเนี่ยและถ้าเกิดว่าเราไม่โผล่ไปเขาก็จะฟูมฟายเขากินข้าวไม่ได้เขาจะนอนไม่หลับเขาจะอะไรอย่างเงี้ยคุณลองคิดกลับกันเนี่ยนะครับถ้ามีคนคนนี้เนี่ยอยู่ในชีวิตคุณมันหนักนะฮะมันรู้สึกมันอึ้งมันล้านะฮะเพราะว่ามันต้องเป็นห่วงเป็นใยมันต้องเป็นอะไรตลอดเวลาถ้าเกิดว่าคุณทำตัวเป็นแบบ independent ได้ความรู้สึกนี้จะไม่เกิดหรือบางทีคุณอาจจะหายไปจนเขารู้สึกว่าแบบโทรตามแล้วมั้งจะไปอยู่ไหนอะไรยังไงเริ่มหึงเริ่มห่วงเริ่มห่วงโอ้อันนี้ความรู้สึกเขาเรียกว่าในการตามคุณเนี่ยจะขึ้นมาอีกปรี๊ดเลยข้อที่5ครับ best friend สุดท้ายนะแฟนเนี่ยมันก็คือเพื่อนสนิทที่พิศวาสนั่นแหละที่ผมเคยบอกดังนั้นนะครับเวลาเราอยู่กันปกติปกติมันไม่ต้องเป็นแฟนกันตลอดเวลาเพราะไม่งั้นมันจะมีกฎกติกาของความเป็นแฟนมากมายกินข้าวทำไมไม่รออาหารมาทำไมถ้าแฟนที่ดีก็ต้องตักให้สิถูกไหมอ่าฮะเอ้าทำไมไม่แกะกุ้งให้ล่ะโต๊ะข้างๆก็ยังแกะเลยอันนี้ทำตัวเป็นแฟนตลอดเวลาบุกบาลตายห่า best friend ถ้าเพื่อนกันเนี่ยมันไม่มีใครมานั่งจุกจิกจู้จี้อะไรแบบนี้ในบางเวลาลุยกันไปกอดคอกันไปตักให้แม่งมั่งก็ยังได้ไม่ต้องตักให้เราหรอกอ่ะก็ best friend เพื่อนเพื่อนกันนะเหมือนกับเพื่อนสนิทกันน่ะหนึ่งคนแต่เวลานี้มันใช่รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสมันได้ก็วันนั้นก็หวานแหววโรแมนติกเป็นแฟนกัน5อย่างเนี้ยเอาไปผสมอยู่ในตัวคุณถามหน่อยเหอะถ้าคุณคบอย่างเงี้ยใครอยากจะทิ้งหรือใครจะไม่อยากอยู่ด้วยถูกไหมเพราะอยู่ด้วยแล้วมันสุขมันมีความสุขมันสนุกแล้วก็อยู่แล้วเหมือนมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งมีเพื่อนตายมีสหายศึกอยู่คนหนึ่งที่พร้อมจะเดินทางไปบนถนนชีวิตด้วยกันเอา5ข้อนี้ไปผสมใช้ในตัวคุณอย่าว่าแต่แฟนเลยต่อให้เป็นเพื่อนหรือว่าเป็นผู้ใหญ่หรือเป็นรุ่นพี่รุ่นอะไรถ้าอยู่กับคุณเดี๋ยวก็หลงรักคุณจนได้เชื่อสิ